ทุกครั้งที่เรามาเจอกันนะคะ แต่ก็จะมีความรู้การเงินการลงทุนมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ถ้าดูจากช่องทางอื่นฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เตได้นะคะ วันนี้พามาดูการปรับตัวของกลุ่มที่เราเรียกว่าโลกเก่าอย่างกองทุนบำเหน็จบำนาญของรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุด สาม อันดับของโลกนะคะ เข้าซื้อหุ้น MicroStrategy มูลค่า สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์ค่ะ กองทุนบำเหน็จบำนาญของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เปิดรับความเสี่ยงต่อสกุลเงินดิจิทัลด้วยการซื้อหุ้น MicroStrategy หลายหมื่นล้านหุ้นค่ะ ซึ่งกองทุนบำเหน็จบำนาญของรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะ อยู่อันดับที่ สาม ของโลกนะคะ เข้าซื้อหุ้น MicroStrategy นะคะ ได้แจ้งข้อมูล กองทุนชื่อ National Pension Service นะคะ ตัวย่อคือ เอ็น พี เอส ของเกาหลีใต้ซื้อหุ้น MicroStrategy นะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย หุ้น มูลค่า สามสิบสามล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งได้ยื่นข้อมูลต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ สำนักงานบำนาญแห่งชาติหน่วยงานรัฐบาลเกาหลีใต้เป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะโดยมีสินทรัพย์มากกว่า หนึ่ง ล้านล้านวอนนะคะ คิดเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ มูลค่าณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่กองทุนบำนาญแห่งชาติของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ลงทุนในบริษัทในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะคะ เพราะว่าการยื่นรายละเอียดการลงทุนในไตรมาสสองที่ผ่านมาของปีนี้ แสดงให้เห็นว่า ทางกองทุนได้ลงทุนในหุ้น Coinbase มูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ถือหุ้นอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ด หุ้นนะคะ เป็นกระดานแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลที่หนึ่งเดียวนะคะ ที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาและในโลกนะคะ และนอกจากนั้นกองทุนยังลงทุน สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนดอลลาร์ในหุ้น Roblox นะคะ ที่เกี่ยวกับคริปโตเช่นกันนะคะ ลงทุนในหุ้น Jack Dorsey Block นะคะ มูลค่าหกสิบเอ็ดล้านห้าแสนดอลลาร์ค่ะ ก็คือทั้งหมดที่พูดมานะคะ เกี่ยวเนื่องกับสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีหมดเลยค่ะ ที่เขาเพิ่มการลงทุนในพอร์ตเกษียณของรัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะ และผลการศึกษาสินทรัพย์บำนาญทั่วโลกประจำปีของสถาบัน Thinking Has Dead นะคะ แสดงให้เห็นว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญของรัฐบาลหลายแห่งนะคะ ที่เข้ามาลงทุนก็มีหลายกองทุนมาก สาม อันดับแรก ก่อนหน้านี้มีกองทุนของรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ที่เป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญที่ใหญ่ที่สุดของปีที่แล้วนะคะ โดยมีสินทรัพย์เกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นกองทุนเกษียณเบอร์หนึ่งของโลก และถัดมากองทุนบำเหน็จบำนาญของรัฐบาลนอร์เวย์นะคะ ซึ่งมีสินทรัพย์มูลค่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ ก็ลงทุนในหุ้นและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ โดยทำไมตอนนี้กองทุนบำเหน็จบำนาญถึงสนใจลงทุนในหุ้น MicroStrategy ของคุณ Michael Saylor เพราะว่ามีกำไรสูงถึง เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยราคาหุ้นพุ่งขึ้น เหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ และปัจจุบัน MicroStrategy เนี่ยค่ะเป็นของคุณ Michael Saylor นะคะ เป็นบริษัทที่ซื้อ Bitcoin ตั้งแต่เดือนสิงหา สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ เป็นระยะเวลา สี่ ปีนะคะ ตอนนี้ผลประกอบการของเขา เขาเป็นบริษัทที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากที่สุดเบอร์หนึ่งของโลกค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้บริษัท Marathon Digital เป็นบริษัทขุดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะมีการครอบครองบิตคอยน์มากที่สุด ตอนนี้ MicroStrategy เนี่ยค่ะ ครอบครองบิตคอยน์มากกว่าบริษัท Marathon Digital ตอนนี้ระยะเวลาในการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีก็ยังโตขึ้นอีกเยอะ กลุ่มกองทุนเกษียณแห่งชาติที่หลายๆคนมองว่าเป็นโลกเก่าก็ยังขยับตัวเข้ามาสนใจในคริปโตเคอเรนซีนะคะ หรือบริษัทที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าผลตอบแทนมันสูงขึ้นมากกว่าสินทรัพย์อื่น ก็เลยทำให้ตอนนี้บริษัทที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเป็นบริษัทที่ได้รับความน่าสนใจมากในการ เปลี่ยนพอร์ตในการมาถือครองหุ้น เพราะว่ากองทุนพวกนี้ค่ะ บางทีเขาก็ไม่สามารถซื้อคริปโตเคอเรนซีได้ตรงๆ ด้วยความผันผวนและความเสี่ยงของมัน เขาก็เลยเลือกที่จะลงทุนทางอ้อมผ่านบริษัทที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแทนเพื่อป้องกันความเสี่ยงของ เงิน เพราะว่ากองทุนเป็นเงินของประชาชนใช่ไหมคะ ไม่ใช่เงินของส่วนตัว เขาก็เลยมีเงื่อนไขในการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ไม่เหมือนกับการที่เราเป็นนักลงทุนเองเนาะที่เราสามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงได้ แต่ถ้าเป็นกองทุนเกษียณแห่งชาติอะค่ะมันจะมีเงื่อนไขในการเลือกซื้อสินทรัพย์ในการลงทุนเยอะเหมือนกันค่ะ
กับความรู้วันนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์แท็กเพื่อนมาฟังได้นะคะ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เตด้วยนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ ส่วนใครถ้าอยากจะเรียนรู้สินทรัพย์ของโลกดิจิทัลที่ชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีนะคะ แต่มีหนังสือที่เตกับคุณนิสนาแฟนเตเขียนเองนะคะ คนธรรมดารวยได้ด้วยบิตคอยน์และคริปโตเจ็ดขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง จะสอนคุณตั้งแต่คนที่เริ่มต้นจากศูนย์จนเป็นมือโปร สามารถใช้งานคริปโตเคอเรนซีได้ เพราะมีหนึ่งบทเกี่ยวกับ การเลือกเหรียญคริปโตเพื่อการลงทุน รวมถึงคุณสามารถเอาไปสร้างพอร์ตเกษียณ สามารถเข้าใจคริปโตเคอเรนซีแบบเป็นมือโปร สามารถใช้งานได้ลงทุนได้เลยค่ะสำหรับเล่มนี้ ใครอยากจะเริ่มต้นเติบโตไปกับโลกดิจิทัล สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Techini นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษส่งฟรีทั่วไทยนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ก็แอดไลน์ไปได้เลยนะคะ มีซื้อผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็อ่านเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ